สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชม ค่ะจินตนาจะลงลาวพัฒนาเด้อค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้ค่ะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ สุดท้ายสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม มาเจอกับลาวพัฒนาร่วมเซียนค่ะหลายๆเซียนนะคะคุณผู้ชม รวมกันหลายๆเซียนนะคะ อ่าเบิ่งในคลิปเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางบ่มีไผรู้ว่าเข้าว่าหลุดเนาะค่ะเนาะแต่ที่แน่ๆก็คือ ของปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชเข้า อ่าหกงวดแล้วค่ะคุณผู้ชม หกงวดติดแล้วค่ะคุณผู้ชมปู่โคราชนะคะ อ่างวดนี้จะเป็นจังใดหั่น ตามเบิงค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้สุดท้ายสัปดาห์ ปกติ อ่า หลายๆเสียงเขาเจ้าจะบอกว่า ถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ถ้าวันจันทร์เริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่ อ่าแนวทางจะยังบ่คงที่เขาเจ้าว่าเนาะค่ะเพราะว่ามันหยุดไปสองมื้อเนาะ แต่พอถึงวัน พุธกับวันศุกร์นะคะมีลุ้นจังซี้ไหมคะคุณผู้ชม จะเป็นแบบนั้นบ่ค่ะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจะเป็นคือแบบว่าบ่จินตนาได้ยินมาแบบนั้นนะคะว่า อ่า ค่อยไปวันศุกร์ที่เดียวเนาะค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้วันที่ สองค่ะสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขึ้นเดือนใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชม มื้อวานมีผู้หมานผู้ปังบ่เนาะค่ะคุณผู้ชม จะเป็นม่วนกันค่ะ ใกล้จะฮอดเสาร์อาทิตย์อีกแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมฝนก็ตกค่ะ ทางบ้านคุณผู้ชมเป็นจั่งใดค่ะคุณผู้ชม ฝนตกสามมื้อสี่มื้อแล้วค่ะติดกันเนาะค่ะตกตกทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่ตกแรงค่ะคุณผู้ชม เหมือนกับแค่พายุเข้าเบาๆนะคะ อ่า แต่ก็อึมครึมเบิดมื้อค่ะดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะคุณผู้ชม สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่จินตนาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม นิดๆหน่อยๆก็จะเป็นหวัดค่ะแล้วก็เสียงก็จะเป็นอึมครึมอยู่นะคะคุณผู้ชมเสียงขึ้นจมูก ตลอดเลยนะคะแล้วก็จะจามตอนเช้าค่ะคุณผู้ชม กินน้ำชาค่ะคุณผู้ชมเทซะล้นแก้วเลย ด้วยความฟ้าวความด่วนค่ะจะมาโรแมนติกอยู่กับบ่ได้เนาะค่ะคุณผู้ชม อ่ะใบชา อูหลงค่ะ ผู้เท้าเอ้ยผู้เฒ่าทิ้งไม้เท้าค่ะ รสชาตินุ่มนวลดีค่ะคุณผู้ชม ไม่ไม่มีเฝื่อนๆไม่มี อ่า อ่ากลิ่นบ่แห้งเนาะค่ะแล้วก็ไม่ไม่เฝื่อนไม่อะไรนะคะคุณผู้ชม แล้วก็กาแฟดำตอนเช้าค่ะน้ำมันร้อนค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางกันเด้อค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ ขอขอบพระคุณแนวทางจากทุกๆอาจารย์ทุกๆเซียนนะคะ ที่ให้เข้ามาทางช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน แบ่งปันมาด้วยน้ำใจค่ะแล้วก็เอามาให้ฝากมาตอนคุณผู้ชมสำหรับผู้มักผู้ชอบเนาะค่ะผู้บ่ชอบก็ผ่าน ผู้มักก็แวะเข้ามาเบิ่งค่ะคุณผู้ชมเผื่อบางทีมีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะอ่าพอได้ ไปแต่ละมื้อแล้วก็ให้กำลังใจต่อกันค่ะกำลังใจเป็นสิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ มากที่สุดก็คือกำลังใจนะคะ ค่ะเอามื้อนี้ค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชเข้า เอ่อ หกงวดแล้วค่ะคุณผู้ชม ปู่โคราชให้มาหกงวดติดแล้วเด้อค่ะแนวทางที่เข้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมกะมื้อนี้ กะส่งเป็นตาเขาอีกอยู่ค่ะคุณผู้ชมจินตนามักสองไหมคะ ต้องมาแน่ละสองสี่สองห้านี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ เอาค่ะงวดนี้ให้มาวิ่งรูดสองกับเจ็ดค่ะ เจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดห้าแปดสองแปดสามแปดห้า สองห้าสองหกแล้วก็สองสี่ค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งค่ะ แล้วก็ของปู่โคราชค่ะคุณผู้ชม เข้ามาติดติดกันเลยนะคะคุณผู้ชมตรงๆเลยค่ะบ่ได้กลับยากค่ะคุณผู้ชมอ่ะ อันนี้เป็นของงวดวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาค่ะ ของวันมื้อนี้แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเอาค่ะ ต่อไปค่ะคุณผู้ชม ต่อไปเป็นของ ปู่ศูนย์เจ็ดค่ะปู่ศูนย์เจ็ด งวดที่แล้วปู่ศูนย์เจ็ดเข้าที่สามค่ะคุณผู้ชม เข้าไปอยู่เลขสามตัววิ่งเนาะค่ะแต่จับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ วันนี้วิ่งลูดแปดกับเก้าค่ะจับคู่ให้ห้าสามแปดสามศูนย์สาม ห้าเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าห้าหนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็สองสามค่ะลาวพัฒนาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมปังๆเด้อค่ะไปกับปูศูนย์เจ็ดนะคะเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะนำเสนอให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอาเบิ่งให้ม่วนให้เพื่อนเด้อค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนามือนี้ขอให้ปังๆค่ะ ของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมจินตนาลืม อ่ามามือนี้เนาะค่ะมานอกสถานที่ค่ะคุณผู้ชม มาบ้านคุณตาเพิ่น เอาค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อที่ มาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณของงวดที่แล้วหลุดค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ให้มาวิ่งเก้ากับศูนย์ค่ะ เป็นตัวเด่นตัววิ่งนะคะ จับคู่ให้เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เบิ้ลเก้าเก้า แล้วก็ศูนย์ศูนย์ค่ะ สามตัวสี่หาง เน้นหนึ่งหางคือเก้าศูนย์ห้าค่ะ ตัวไม่เน้นคือเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็เก้าเก้าศูนย์ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ของงวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้วของมาดามบ่เข้าค่ะคุณผู้ชม ให้มาหนึ่งกับสองเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ งวดนี้ไปต่อค่ะคุณผู้ชม หวังว่างวดนี้คงจะพาคุณผู้ชมปังนะคะ มาดาม ปกติของเพื่อนก็เดินดีอยู่ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ก็ อ่าเก้าหกเก้าเจ็ดนะคะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดที่แล้วของเพิ่น ให้มาห้ากับสี่นะคะ เข้าตัวเด่นตัวรูดค่ะคุณผู้ชม ตัวจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ งวดนี้ให้มาวิ่ง แปดกับสี่เหมือนกันค่ะ จับคู่ให้สี่สี่ แปดสอง แปดสาม สองห้า ห้าหก สี่สองค่ะ เอาสะดุดตาก็คือหาหกกับสี่สองค่ะ คุณผู้ชมชอบตัวใดก็จัดเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชมบ่มักกะผ่านค่ะ แล้วก็เน้นให้แปดสองแล้วก็แปดสามค่ะ สี่สี่ สองห้า ห้าหก สี่สองนั้นบ่เน้นค่ะ คุณผู้ชมแต่ก็มาได้เหมือนกันนะคะ สามตัวสามหางค่ะ สี่แปดสองแล้วก็สี่แปดสาม ศูนย์สี่สี่ค่ะ แล้วก็สี่ตัวมีสองหางค่ะ สี่สี่แปดสอง สองห้าแปดสามค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ เอาค่ะของอาจารย์ยอดนะคะ ให้มาตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดไม่หลุดนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ของแอดจินค่ะ แอดจินเองให้มาวันนี้แบบลังเลค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้รู้สึกลังเลจักหน่อยค่ะ ยอมรับว่าลังเล ไม่รู้ตัวไหนจะมานะคะ สามตัวจะแตกบ่ค่ะ คุณผู้ชม อ่ะค่ะ คุณผู้ชม ฝันกับฝันดีอยู่ จินตนาการนะเอาแนวทางมาฝากเนาะค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้วิ่งห้ากับแปดค่ะ สองห้า สองสี่ สองแปด ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็สี่เจ็ดค่ะ กันสองสาม แล้วก็เก้าแปดค่ะ คุณผู้ชม สามตัวสี่หางค่ะ สองห้าหก อ่า สามหกเจ็ด แล้วก็สองเก้าแปด แล้วก็แปดสองสี่ค่ะ คุณผู้ชม อ่า แปดสองสี่ สองเก้าแปด นี่มีที่ไปที่มาค่ะ คุณผู้ชมกับเก้าแปด แล้วก็สองสี่ มันมีที่มาก็คือเกี่ยวกับความฝันด้วย คืองวดเมื่อกี้ค่ะ คุณผู้ชม งวดเมื่อกี้จินตนากับฝัน เอาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ให้มาสี่ สอ สี่กับหกนี่ค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาออกสี่หกไอออกหกสี่เนาะรัฐบาลไทยออกสี่หกค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะ คุณผู้ชมขอให้แนวทางวันนี้พาคุณผู้ชม ปังๆมันๆลำๆเรื่อยๆกันทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชม อ่าพลาดจากรัฐบาลไทยมาแล้วก็ขอให้ลาวพัฒนาจงปังทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆนะคะ ขอให้หมานให้ปังทุกท่าน โชคดีทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ